เอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมณเวลา เก้าโมงเช้า ทาง Bloxfruit เนี่ยได้ปล่อยคลิป spoil อัปเดตหน้าออกมาแล้วครับปรบมือหน่อย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอัปเดตผล
ไม่ไม่เข้า
room โดยเฉพาะเลยครับ เป็น skill ผล room ที่ rework มาแล้วแอดมินเนี่ยจะมา showcase เราดูในคลิปนี้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมกับไอเกไอจะมาช่วยกันวิเคราะห์ว่าใน spoil เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง มี skill ไหนที่ทำอะไรได้บ้าง และในอัปเดตมีอะไรหลุดออกมาบ้าง ถ้าพร้อมดูกันแล้วก็เราไปดูคลิปกันเลยครับผม เอาล่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มของ spoil Control Rework Trailer เนี่ยก็สามารถไปดูที่ Gamer Robot ได้นะฮะใน YouTube แกโพสต์ไว้เมื่อวันอาทิตย์นี้นี่แหละ ไปเราดูกันเลย ในคลิปนี้ผมจะไม่ให้ทุกคนดูคลิปเต็มนะ ใครอยากดูก็ไปดูเอาเอง เพราะว่าจะมาแค่ช่วยกันวิเคราะห์เฉยๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกที่แน่นอนก็คือผล Control Rework ในแอนิเมชันนั้นได้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหน้าตามันจะเป็นรอยแตก ซึ่งมันดูการ์ตูนการ์ตูนแต่ก็เท่ดี ใช้ได้ แต่สิ่งที่ผมสนใจในแอนิเมชันทั้งหมดเนี่ยก็คือ ไม่ใช่ room rework เว้ย แต่มันคือเคียว ใช่เขาดู มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่นะ แต่ผมสนใจเคียวนี้มากเลยว่าเคียวนี้มันคืออะไร
Fruit.
เห็นเมื่อกี้ไหมไอเคียวม่วงๆเนี่ย
Get the control fruit.
แน่ ไอเคียวข้างหลังของบอส ไม่ใช่บอสสิแอดมินอะเคียวม่วงๆนี่คืออะไร แล้วมันมาจากไหน แล้วที่ถามว่าทำไมผมถึงสนใจเคียวนี้นักหนา คือในแอนิเมชันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่มีอยู่ในเกมหมดเลย ทั้งหอกมังกร อ่านี่ไงหอกมังกรเห็นใช่ไหมหอกมังกรที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็หมัดมังกร รวมถึงโพวีหนึ่งก็ด้วยที่ตัวนี้กำลังถืออยู่ แต่ไอเคียวเนี่ย เนี่ยไอเคียวเนี่ยมันไม่มีในเกมเว้ย ทั้งที่สองอาวุธข้างหลังเนี่ย อันนี้มีในเกม อันนี้ก็มีในเกม แต่ไอเคียวนี่มันไม่มีในเกมแล้วมันมาจากไหนมันมายังไง มันอาจจะเกี่ยวกับการ rework เคียวในอนาคตไหมเพราะว่าเคียวเป็นอาวุธแดงชิ้นเดียวที่ไม่ได้รับการ rework ใน Blox Fruits ตอนนี้ เราจะมาดูตอนผล Control rework เลยว่า skill เป็นยังไงอ่า
For the control rework. Being able to reshape the battlefield by cutting, creating, and manipulating the space itself is what the rework is all about.
แน่นอนว่าไฮไลท์คือการ ผ่าเกาะ ได้ผ่าสิ่ง ต่างๆได้ของ Control นะเป็นจุดเด่นของมันมากก็
And that's exactly what I'm about.
คือการตัด
Okay, so these are the M ones outside of the domain, and when you use them
ผล room ใช้นอก room ได้มึงคิดว่าไงไอ้มึงว่ามันดีอะกูว่าโอเคนะ แต่ไม่รู้ดิ
เออ
ส่วนตัวกูคิดว่าการตีปกตินอก room อ่ะควรจะเป็นการเอามาใช้กับอาวุธมากกว่าเหมือนในอนิเมะที่มันเอา room ไปเคลือบกับดาบของมันไอ้รอที่มันเคลือบดาบโคโค่ของมันอ่ะเออมันเอา room ไปเคลือบดาบแล้วก็ใช้ตีได้เลยกูอยากให้เป็นงั้นมากกว่า ไม่ใช่เอามีดของ room มาใช้อย่างนี้ แต่ ก็ได้อยู่แหละถ้าตี
Outside of the domain, they still behave like typical weapon M ones.
ใช้นอก room ได้ก็โอเคละ ใช้ง่ายขึ้นเยอะเลย
X move outside of the domain. The player dashes to the enemy to stun them and then throws their dagger back towards the enemy.
มึงว่า skill X ของผล room เหมือนอะไร
With an automatic slashing effect.
สกิลซีบา กี้
เออ
It is it
กูว่าเหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆ
also disassembles whoever is hit
ซีบากี้เลยอะ
and reassembles them further away from you.
เฮ้ยแต่ มันใช้ดีนะ แต่มันจะ combo ยังไงอะถ้าจังหวะนี้มันสามารถ stun คนได้แล้วกูจะกด
เออ
skill ต่อได้ไหม ถ้าสามารถกด skill ต่อได้อะก็ combo ได้ แต่ถ้ากดต่อไม่ได้มันก็จบ
Tell me that's not gas. All right, now we have the C move outside of the domain.
skill C นี่ก็เหมือนบากี้ เหมือนบากี้จริงๆนะเดี๋ยวใช้ดูว่าบากี้มันเหมือนตรงไหน
เออ
นี่เหมือน skill C อ่ะเห็นปะปากลับไปดูในคลิปนะ
You throw your dagger in a spinning motion, cutting down enemies and
อ่ะ ปาแล้วกลับ เหมือนเลยปะ
And then last but not least, we have the F skill, which is basically the same move while you have your domain open or closed.
อันนี้เป็น skill ที่ผมชอบมาก skill F ของนอก room อ่ะ คือมันจะคล้ายๆกับ
You throw your dagger towards your current mouse position and teleport straight to it.
Dark Dagger เว้ย มันจะเป็นการปาแล้วก็ warp
But if you land your F move, it's a different story.
อ่าแล้วก็ใช้ต้อง คนได้
Once you land your F
สังเกตเห็นอะไรปะไอมึงเห็นอะไรเมื่อกี้ปะ
เออ
อ่ะดูใหม่นะ
straight to it. But if you land your F move,
มึงเห็นที่เมาส์แอดมินชี้ไหมมันจะมีขาวๆกับจุดเล็งไว้ให้อ่ะ เห็นปะเมาส์กูชี้อยู่อะ
อ๋อ
แสดงว่า skill F มันไม่ใช่การปาบนอากาศแล้วก็กด F อีกรอบหนึ่งเพื่อ warp แต่มันมีระยะจำกัดของมันอยู่
it's a different story.
ใช่ มันจะมีระยะจำกัดของขีดอยู่
Once you land your
ถ้าสุดขีดก็คือได้จะ warp ให้
the Z move. Tap the Z move to open your gigantic domain and peep the visuals on it.
skill Z สวยขึ้น แต่คำถามคือมันจะใหญ่กว่าเดิมหรือมันจะเล็กกว่าเดิมหรือเปล่า
It looks so much better than
แต่ดูจากขนาดแล้วเนี่ย กูว่าเท่าเดิมกูว่า
เหมือนจะเท่า
กูว่าเท่าเดิม
เท่าเท่ากันเนี่ย
สำหรับกูดูเท่าเดิม มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง มันประมาณใกล้ๆเคียงอะใกล้เคียงกับเดิม
มันดูเท่าเดิม
Now, once you have your domain open, the real fun is gonna start. You have two different modes you gain access to.
อือฮึ
One is the hands mode and one is
มีสองโหมด อันนี้คือชอบมาก เพราะกูเป็นคนที่ชอบเล่นผลที่มีความหลากหลาย
And to switch between the modes, you have to tap the Z ability while you're inside of your domain.
แต่คำถามคือมันกดเปลี่ยนโหมดยังไง
And to switch between the modes, you
กด Z ครั้งเดียวใน room เหรอ
เซตครั้งหนึ่งในรูมใช่
แล้ว room จะปิดยังไงอ่ะ กด Z ค้างเหรอ
อาจจะต้อง ออกนอกรูมไปปิดเพราะเออเพราะว่ามัน
ออกนอก room เพื่อให้ room ปิดเองนี่เหรอกดค้างปะเคี่ยวกดค้างไหมเอ๊ะหรือว่ากดค้างเพื่อเปลี่ยนโหมดหรือเปล่า
ออกนอกรูม ไม่ก็กดเซตนอกเอ้ย
Let's get into the M ones now for the dagger mode.
อ่าฮะ โหมดแรกคือโหมด
By swiping your mouse, you're gonna cause a massive slash spanning over the entire screen.
Dagger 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 เป็นการใช้มีดตัด
You can either hold
เฮ้ยคำถามคือมันสามารถตัดเกาะได้เหมือนในตัวอย่างที่เคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้ไหม มันตัดตึกอันนี้ได้ก็จริงเว้ย อันนี้ใหญ่ว่าใหญ่แล้วนะ แต่ตัดเกาะมันตัดได้จริงไหมเออ เราต้องลองดูของจริงเลยเพราะใน
it or quickly slash too.
ตัวอย่างอันนี้เนี่ย
And then once you cut an object, it's gonna make it float, and you can cut it into even more tiny pieces afterwards.
มันไม่มีให้เราเห็นว่า ตัดเกาะได้จริงหรือเปล่า เออไอ้กูขอถามหน่อย มึงคิดว่าไอ้การตัดเนี่ยมันหลบได้ไหม
เออ
มึงว่ามันจะหลบได้ไหมไอ้การตัดอะ
โอกาส ไม่ได้สูง
คือกูดูจากให้เป็นการตัดนะอะลองสังเกตดูนะ
อยู่มั้ง
เวลามันตัด
Which is really fun. And you can also catch
มันไม่ได้ขึ้นเป็นขีดแบบเหมือนบาร์กี้ตอนฟันหรือว่าผลอื่นตอนตีปกติอะแต่มันจะเป็นการปาดหน้าจอไปเลยเว้ยซึ่งมึงจะไม่เห็นระยะการตีแล้วทำให้กูไม่รู้ว่ามันตีไกลแค่ไหนหรือมึงตีไกลทั้ง room ไปเลย กูไม่รู้ขอบเขตของการตีโหมดนี้ว่าขอบเขตมันเป็นยังไงเนี่ย
อืมนั่นแหละ
other players lacking inside
เห็นปะ คือมันตัดตรงหน้าจอไปเลยเว้ยเห็นว่ามันจะเป็นขีดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นขีดอย่างเงี้ย
อืม อื
ตรงหน้าจอไปเลยอะแล้วถ้าแบบสมมติศัตรูอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยมันจะตีโดนด้วยไหมถ้าโดนด้วยนี่โกงมากเลยนะคือมึงก็แค่หันซ้ายหันขวาก็ตีตีตีเรื่อยๆแค่นั้นก็ damage เยอะแล้วอะแต่ก็ช่างงั้นรอผลมาจริงเดี๋ยวจะได้เห็นเองว่าเป็นยังไงอัปเดตมาวันอังคารนี้นะครับคนดูวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสามป่ะใช่ใช่ยี่สิบสามอัปเดตวันที่ยี่สิบสาม
ใช่ยี่สิบสามห้าทุ่ม
Next up is the X move. Once you land it, you do a crazy combo, and I mean it's
skill X เหมือนผลเลยคุ้นๆไหม
นะเอาใหม่หน่อย
actually crazy. Look at it right now. It looks peak crazy combo, and I mean it's actually
อ่ะดู ใหม่นะ ปึ๊บ มันเหมือนกับไอ้นี่ไอ้ผล Control จะใช้หินพุ่งไปพุ่งมาเว้ยแต่ผลใส่จนแบบเนี่ยเห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวาลงล่างอ่ะดูแล้วดูดูใหม่นะดูดูใหม่นะ
Next up is the X move. Once you land it, you do a crazy combo, and I mean it's
ซ้ายขวาซ้ายขวาลงล่างเห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวาลงล่างอ่ะดูสิซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาลงล่าง
เออเออ
You basically release a barrage of three slashes towards your mouse position. Same position, the slashes expand into a massive A O E. Just like you can see right here.
มีการตัดด้วยเมื่อกี้
Position, the slashes expand into a massive A O E.
คือตอน ปาไปแล้วระเบิดเสร็จ อะ เหมือนมันจะรวบไปข้างในด้วยนะเห็นปะล็อกตัวเลยกูไม่แน่ใจว่ามันจะรวบมาหรือเปล่านะแต่กู
Same position, the slashes
รอปุ๊บเห็นปะมันจะมีวงอยู่ตรงนี้เป็นวงกลมเป็นรอยลมเป็นรอยพลังงานสักอย่างมันน่าจะรวบเข้ามาตรงกลางนิดนึงไอ้พวกที่อยู่รอบๆวงเมื่อกี้น่าจะรวบเข้ามาแล้วก็ตัดมันทิ้งซะ
expand into a massive A O E.
เนี่ยมันก็วนแล้วก็ตัด
Just like by tapping M one, you create giant cubes.
นี้เป็นโหมดหมัด โหมดหมัด เอ็ม หนึ่ง น่าเกลียดมากคนดูให้นึกถึงผลรูม skill X ก่อนที่จะตื่นอ่าใช้ให้ดูอ่ารูมก่อนตื่นนะสามารถตัดพื้นแล้วเป็นยกหินได้ใช่ปะแต่การตีปกติของโหมดหมัดของรูมที่ตื่นไปแล้วอ่ะสามารถตัดแล้วก็เ
And the more you tap, the more you create.
ก็บไว้ได้
And by holding the M one, you increase the size of the cubes you spawn in.
แล้วสามารถ กดค้างเพื่อปรับ ขนาดให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นได้
You can either throw them one by one
แล้วปล่อยทีละอันสองอันได้ด้วยนะ
or all at once.
เนี่ยปล่อยสองอันพร้อมกันยังได้เลยเห็นไหมมันปล่อยสองอันพร้อมกันได้แสดงว่ามันสามารถปล่อยรวบเดียวทั้งอันได้หมดเลยแบบมึงยกทิ้งไว้ห้าก้อนแล้วมึงรวบแล้วมึงก็ปาตูมห้าก้อนได้เลย
And
X
If you hit an enemy with it though, you start piecing them up with a bunch of boulders and slam them towards the ground afterwards.
X จะเป็นการ เฮ้ย X โคตร เท่อะ มันจะเป็นการผลักแล้วก็เอาหินมารวบ เออแล้วก็
But if you didn't hit anybody with it, don't worry about it.
ยัด combo ใส่
You still throw a bunch of boulders at
X มีสองแบบด้วยกด ค้างจะเป็นการยกหินขึ้นแล้วก็ปาหลายๆก้อน
your current mouse position that do a lot of damage.
ใช่
Next, we do have the C move, which is also really cool.
ต่อไป skill C เป็นการ
Once you press it, you pull down the hexagons from your
ใช้ คล้ายๆไอ้นี่แหละมึงเคยดูนารูโตะไหมไอ
ไม่
เออเสียดายว่ะมันจะคล้ายๆกับคนคนที่เคยดูนะมันจะคล้ายๆกับเพนไอไม่รู้จักความเจ็บปวดอ่ะเออคล้ายๆกันเลยกับไอ้แท่ปลาหอดำๆอ่ะ
Once you have your domain open, you can walk on water, dash on water, it doesn't matter.
ไฮไลท์ อยู่ตรงนี้ฮะคนดู ผลรูม สามารถเดินบนน้ำได้ ด้วย
If you leave your domain, you can also
มันสร้าง เป็นเหมือน
bring your
พลังงานอะไรสักอย่างรูปกี่เหลี่ยมวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลี่ยมแล้วเดินบนน้ำ
หก
ได้
your domain with you. And once
แล้วที่มันไฮไลท์กว่านี้ก็คือเดี๋ยวขอดู
you leave your domain and you tap Z outside of it,
นะ มันไฮไลท์กว่านี้สำหรับผม มันเดินนอก room ได้ไม่พอใช่ปะ
Your domain goes to your current position.
คุณสามารถ ลาก room มาหาคุณได้ด้วย
Tell me that's not fire. Next up, we got
มันสามารถลาก room ตามออกมาได้ด้วย
bring your domain with you. And once you leave your domain and you tap Z outside of it, your domain
ถ้าคุณกด C นอก room มันจะดึง room ของคุณมาใกล้ๆคุณเว้ย แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถใช้กับตอนนอก พี วี พี ได้ไหมหรือว่าต้องใช้แค่ตอนเดินบนน้ำเท่านั้นหรือยังไง แต่ถ้าใช้ตอนนอก พี วี พี ได้คือเป็นอะไรที่โกงมาก คือต่อให้คุณหนีจากออกจาก room อะโดนเผามิงหรือเผาที่วิ่งไวๆตามไปแล้วคุณกด C ลาก room มาหาคุณอะก็หนีไม่พ้น room เลยคือมันน่ากลัวตรงนี้นี่แหละ
I don't really gotta explain this one since it's very
skill V มีแค่ มีแค่แบบเดียวครับ skill V โหมดหมัดกับโหมดมีดเป็น skill แบบเดียวกันไม่มีการแยก ไปกันเลยทั้งคู่
similar to the previous version. However, it did get a crazy visual upgrade.
จะ เป็นการพุ่งไปตัด
Just look at how sick it looks.
เหมือนก่อนตื่นนี่แหละแต่สวยกว่าเดิม
I definitely do not want to get hit by this move whatsoever because the devs, I don't know.
ใช่ มันสวยกว่า เดิม มันเป็น skill รูปแบบเดิมเลยแค่มันสวยกว่าเดิม
They were going crazy with this move.
เฉย
<laughs>
skill V นะ แต่ไฮไลท์คือ skill V สามารถกดค้างแล้วมี cutscene ได้ เดี๋ยวไปดู cutscene กัน
Now, triggered this insane cinematic right here. Go peep it right now.
เดี๋ยวนะ
Go
เมื่อกี้ไอเห็นไหม
whole different story because it triggered this insane
ตอนกลาง room มันตัดคนทิ้งด้วยเหรอ
มันเหมือนคือถ้าเกิดเอ่อดูจากไอแอนิเมชันอะแอนิเมชันเอ่อตอนต้นคลิปอะ
อ่า
ที่กลาง room เห็นว่ามันผลักไอ
เออใช่มันผลักมันผลักตัวตัวนอกไปได้แสดงว่าการกาง
อุซบแบบ
room ก็สร้าง damage ได้เหมือนกัน
อืม
การกาง room มี damage แล้วถ้ามันตัดคนอย่างนี้ตอนกาง room แสดงว่าเป็นการ stun แล้วคนจะหนีออกจากการกาง room ไม่ได้
Peep it right now.
แล้วก็ตู้ม
Go yo, yo. Every time I see the cinematic, I get real hyped.
ซึ่ง cutscene แสบ ตามาก
Oh my god.
cutscene แสบตามาก
Yo, oh my god.
แล้วก็ ตัด
Yo, the devs really cooked with this cinematic right here.
แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะถ้า cutscene เนี่ย
Oh, oh my god.
คือมันตัดเสร็จ ปุ๊บ
Yo, the devs
คนกระเด็นเว้ยแต่คนตัวไม่ขาดเหมือนในแอนิเมชัน
ถ้าถ้าเกิดตายแล้วมันขาดอะเกิดได้เกิดได้ขึ้นเลย
เออถ้าตายแล้วขานี้อันนี้ได้เลยนะล้อเป็นโกโจได้เลยนะในมังงะแบบคือพนักใช้ท่าผาโลกอะแล้วโกโจเป็นตัวขาดนอนกองอยู่บนพื้นอะ
Experience similar to
อัปเดตน่าจะมี dungeon เข้ามาด้วยคนดู มันจะคล้ายๆกับการลงดันนี่แหละแต่มันน่าจะสนุกกว่าน่าจะดีกว่าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันต้องเข้าสี่คนเหมือนกับลงดันเลยเว้ยจะมีสามช่องให้เราเลือก
or above to join them. Once you get your
ต้องใช้เลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยขึ้นไปในการเข้าลง dungeon อือฮึ
squad ready, you can hop in and get started. Just
พอเข้าปุ๊บมันจะมีให้เราเลือกมันจะเป็นโหมดนะเป็น normal hard hell อะไรเงี้ยน่าจะมีให้เลือกอยู่ ซึ่งต้องใช้เงินสกุลใหม่ปะมันจะเป็นชิป ชิปอะไรสักอย่างเนี่ยจะได้น่าจะได้จากการลงดันแหละ
Make sure you're prepared because it's gonna be a lot of throwing hands. I mean,
แล้วก็สังเกตไหมมันมีการใช้ energy ด้วยแสดงว่าการลงดันไม่ได้ใช้เงินม่วงหรือผลไปแลกเว้ยแต่มันใช้ energy แล้ว energy หาจากไหนนี่คือคำถามเลยเห็นปะ
a lot. Now for the cool part. After you clear each floor, you're gonna roll for
Dungeon ก็เหมือนเกมอื่นเลย มีเลือกทุกคนบอกให้ตรงซ้ายจอแล้วก็มีให้เลือกว่าจะ buff อะไร ในแต่ละด่านที่เราผ่านไปได้ สังเกตว่า normal จะมีอยู่ห้า stage และ stage ห้าน่าจะเป็นบอส น่าจะให้เราเคลียร์บอทไปเรื่อยจนถึงด่านบอส
Fully randomized every time you
ปกติของลงดันก็คือยิ่งเออด่านสิบห้าเหรอ เดี๋ยวนะไม่มีกี่ wave เนี่ย น่าจะไปได้ถึงสิบห้าถึงสามสิบประมาณนี้แล้วมั้ง
ไม่รู้
แต่ว่ายิ่งเราไปได้ไกลอ่ะมันจริงได้ buff ที่มันดีขึ้นระหว่างลงดันไว้เนี่ยจะให้เราเลือกเป็น melee melee stat เพิ่มเป็นห้าร้อยหรือว่า cooldown ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์
Five floors, and they're not a joke. These bosses did not come to mess
ทุกครั้งที่เราผ่านไปแล้ว สักห้าด่านอ่ะ จะมีบอสหนึ่งตัวต่อห้าด่านทุกครั้งเลย
around. After you clear
อย่างเช่นแบบห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบประมาณนี้นะ แล้วถ้าเราผ่านด่านจนผ่าน dungeon ได้แล้วเนี่ยจะมีการสุ่มเป็น item เป็นของแต่งป่ะไอ้เพราะว่าเป็นของแต่งไหมแค่ของแต่งเนาะ artifact อะไรพวกเนี้ย
น่าจะแยกไปเลย
the dungeon, you can get access to the new
เออน่าจะแยกแต่
อาจจะแยกไปเลย
trinket.
เนี้ยใส่ซอสได้ คิดว่าเนี้ยใส่ซอสได้อยู่
Overall, a W change, and I hope you mobile players will enjoy them as well. All right, that's gonna be it for this.
และสุดท้ายของคลิป spoil อัปเดตของแอดมินนะฮะ ตอนท้ายก็คืออัปเดตคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ ซึ่งมันจะแยกกันนะคนดู มันจะแยกกันอัปเดตที่จะมาวันอังคารนี้วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เป็นเกี่ยวกับ Control Rework กับ Dungeon แค่ สอง อย่าง แต่คริสต์มาสยังไม่มาวันอังคารนี้ใช่ไหมไอ้
ไม่รู้อาจจะมาก็ได้ไม่รู้
นี่ไง Control บวก Dungeon ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสเลยเว้ย มันไม่ใช่คริสต์มาสด้วยคนดู คริสต์มาสน่าจะมาอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เผลอๆก็อาจจะสิ้นนู่นเลยอ่ะ สิ้นเดือนนี้เลยอ่ะ แต่อัปเดตจะมาวันที่ ยี่สิบสาม นี้เวลา ห้าทุ่มของบ้านเราเนี่ยก็คือ Control Rework แล้วก็ Dungeon สองอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดกันนะคนดู อย่าเข้าใจผิดคริสต์มาสยังไม่มา มาแค่ Control Rework ก่อน
Christmas, December twenty-fifth for our Winter Gacha.
ซึ่งคริสต์มาสเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือหน้าต่างการสุ่ม skin ผล ที่คล้ายๆกับผลเสือ แต่ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าคล้ายๆผลเสือ คือมันเหมือนกับตอนนี้เวฮาโลวีนเลยเว้ย และผลเสือที่ได้เป็นสีม่วงๆอ่ะไอ้ werewolf อ่ะ มันไม่ใช่ skin ปกติเว้ยคนดู คือถ้าเราเป็น skin ใช่ไหมเวลาเปลี่ยน skin อ่ะมันจะมีตรงนี้ที่ผสมสีฮาคิเราสามารถกด เพื่อเปลี่ยน skin สีได้ อ่า จะมีหลายสีให้เราเลือกใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นของเสือมันจะไม่มีในนี้เว้ยคนดู มันจะไม่ใช่ skin อย่างนี้นะ มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า mutation หรือว่าการกลายพันธุ์ซึ่งจะหาได้จากการที่เรากดใน shop แล้วก็กดเปลี่ยนตรงนี้เท่านั้น และในการเปลี่ยนได้คุณต้องใช้ผลเสืออยู่เท่านั้นถึงจะเปลี่ยนเป็น werewolf ได้ แล้วถ้ามังกรมันเป็นหน้าต่างที่มาอย่างเนี้ย เนี่ย มาเหมือนกับของปีที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้ว อัปเดตที่แล้วที่เป็นของฮาโลวีนเนี่ย
And hourly
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่ามังกรตัวนี้อาจจะเป็น mutation อาจจะเป็นการกลายพันธุ์อาจจะไม่ใช่ skin แล้วถ้าเป็น mutation เนี่ยแสดงว่า skin เอ้ยไม่ใช่ skill skill มันต้องเปลี่ยนมาผลเสือเว้ย
free fruit event. I'll see you then. Peace.
แล้วก็จบไปแล้วฮะสำหรับการ spoil ผล Control rework และ dungeon ที่จะมาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ โอเคครับคุณดูฮะนี่ก็คงเป็นเวลาพอสมควรแล้วสำหรับคลิปการวิเคราะห์คลิปวิดีโออัปเดตหน้าของ Bloxfruit ที่ได้ทำการ spoil ออกมาให้พวกเราเห็น ให้เราชื่นตาชื่นใจ ว่าแบบในที่สุด Control ก็ rework แล้วรอมานานหนึ่งปีได้ปะหรือว่าสองปีวะที่เรารอ Control rework เนี่ยเป็นปีป่ะหรือว่าแค่หลายเดือนเฉยๆอันนี้ก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมาก
หลายที
นานมากนานจริงๆ นานสุดๆไปเลยว่า Control จะ rework ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าอัปเดตนี้เรา win หรือเรา lose หรือมีจุดบกพร่องตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดกันได้ว่าแบบเอ้ยพี่ผมชอบจุดนี้อ่ะเอ้ยพี่ผมไม่ชอบไม่ค่อยจะชอบจุดนี้เท่าไหร่อ่ะหรือใครที่มีความคิดเห็นตรงกับผมว่าไอ้เคียวตอนต้นคลิปเนี่ยมันใช่อันเดียวกับไอ้เคียวชิ้นนี้ไหมเนี่ยผมเคืองกับไอ้เคียวในแอนิเมชันมากเลย ส่วนนี้ก็คงเป็นเวลาพอสมควรแล้วที่ต้องปิดคลิปแล้วแหละก็สำหรับคลิปนี้ พวกผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับไอเป็นเกย์